อยู่ในเกม โปเกมอนที่ไม่ใช่โปเกมอนอีกแล้วตอนนี้จะไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กันเพราะว่า
เพราะอะไร
อาโบเราตายไงลืมไปแล้วจากคลิปที่แล้ว โลโก้เกมคล้ายโปเกมอนเลยไปลุย เข้าไม่ได้ เข้าไปสิ ต้องเข้ายังไงอึ๊บอึ๊บอึ๊บเข้าไปแล้ว
แล้วก็ต้องต่อแถวเหมือนที่เพื่อนทำ
นี่ก็อะไร กาชาปองเหรอ ใช่ ใช่พอไหม ตัวนี้กัน โอ้โหแต่ละตัวในนี้ยังโหด เท่มาก เจน3น่าสนใจ โอเค
อุ้ยตัวอะไร
หาของรางวัลก่อน เซตไป10 นาที โอเค
ไม่ได้แต่
อ๋อบูไปะเดี๋ยวเลือกเขากินเรื่องกันนะ
สี่สี่ตาม
โอเคคนที่พิงมา โอเค ไปกันรักษาเสร็จแล้วไปข้างนอกกันต่อ
รักษาแต่ว่ามันกะ
กากันต้องรักษา
ใช่ไหม
ช่างมันเถอะ โอเคไปกันพุ่งเข้าไปแล้วเขาเร็วๆ <coughs> ไอ โอเค เยี่ย
ไป
กระโดดมาไม่ได้ก็กระโดดได้
ฝั่ง
อ่ะฟาร์มมาหน่อยหาโปเกมอนหน่อย
อันนี้มีหนึ่งตัว
เยอะเยอะเยอะ โอ้ยกันจะ เจอแล้วโอ้ชาร์จไฟเหมือนกันเลย ฮ่าฮ่ามันต้องหาวิธีจัดการมาแล้ว ใช้ ธาตุโจมตีไปแค่ธาตุเดียวก็ใช้ไปเลย19 damage ไม่แรงนะเขาเนี่ย โอ้ยเพลิง3 damage น้อยๆแล้วลูกจับตัวนี้ สถานะก่อน ปึ๊บปล่อยตดพิเศษไป เอ้ยตามไม่ค่อย damage ตัวนี้ไม่ควรจับไม่ควรจับ
มีท่าไหนที่ใช้มั่ง
อ๋อก็มี3ท่านี่ไง โอ้เจอ ยังก็จัดการฮะเออเพลิงแล้ว อะไรเนี่ย
เขาจัดการสี่ตัว
ดีจะต้องใช้ ท่านี้อีกทีนึง จัดการมัน21 damage ได้แล้ว ได้60 XP ควรใช้แค่โปเกมอน3ตัวนี้จบลีกมั้ง
โล่งงเลย
เข้าไปยังไปไม่ได้เหรอ ไปก็มันยังเก่งไม่พอ หรือเปล่า
เจอแล้วไม่รู้หรือเปล่า
โอ้ยเจอตัวหนู ไม่ควรจับ จัดการไปเลย26 damage อย่างเจ๋งเลยตัวนี้เอ้ยโดนไป8เมื่อไหร่ไฟมันจะขึ้นทีเนี่ย โดน7 damage ส่วนคือไปอีก2 damage ฮ่าฮ่าฮ่าจัดการได้แล้ว Activate EXP
ไม่ใช่ของ
ต้องเก็บ EXP ไปเรื่อยๆสินะ โอเค ต้องหาวิธีจัดการ มันแบบง่ายๆรีบๆไปเร็วๆอันนี้คืออะไร โอเคลงไปแล้วกันไม่สนใจ ดูแต่ละคนหน่อย โห แต่ละคนโปเกมอนยังดุ เราเนี่ยเอาโปเกมอนเลเวล7มาเดิน เขาคงเล่นไปนานแล้ว เราเพิ่งเล่นได้แค่วันเดียว ไปเลย อึ๊บอึ๊บโอ้โห ตอนเดินมีเพลิง ตอนสู้ไม่มีเพลิง เป็นอะไรอ่ะ ตรงนี้มีอะไรไหม
ไปทำกัน
โอ้
แตกหลัง
โอเค มีอะไรช่วยไหม battle เหรอ ได้เลย3-3เจอกันด็อกเตอร์ ยูคอยออโรล่าเหรอธาตุ โอ้ยเป็นธาตุน้ำแข็งมาสู้กับธาตุไฟก็ต้องแพ้อยู่แล้ว เออโหเกือบผิดท่าเกือบผิดท่าใช้ท่านี้27 damage
เขาทำอะไรกัน
แป๊บนึงนะคุณดู โอเคงั้นทำอะไรนะจัดการเลย เยี่ยโอเค
แล้วเผื่อเวลา
จัดการได้เลยนะ แล้วนะ รอดนะ ตัวต่อไปต้องทำยังไงต่อตัวที่สอง
ก็
ธาตุไฟเหมือนกันเจอกันเลย
ไปบอกขายโปเกมอน
ขายโปเกมอนด็อกเตอร์ขายโปเกมอน โอ้ยเพลินเลยขายมา3 damage เลยเหรอ
เราจะขายโปเกมอน
กินหัวที่จับตัวนี้มา จัดการต่อ29 damage
อยู่ในมือสามเลย
ฮ่าฮ่าจัดการได้แล้ว แต่เกมนี้เรายังไม่เคยดูหยุดเลย โอเค60 EXP อ้าววิดดี้หรือกาดี้ ชื่ออะไรมันสนจัดการพอ
ทำตัวเนี่ย
จะทำยังไงต่อล่ะ
ไม่เคย
จัดการต่อท่านี้26 damage level up เป็นเลเวล8ยัง เลเวล8มีท่าใหม่มา มีท่าใหม่มาไหม โอ้ยไม่แตกท่าไฟมาเลย ขอท่าไฟเถอะเป็นธาตุไฟแต่ไม่มีธาตุไฟมันน่าอับอายมากเลย เอายกเลิกเลยเราสู้
เอาก็ตัวนี้ธาตุไฟ
ขอรางวัลหน่อย
ก็ตัวนี้ธาตุไฟไงบอกให้
ไม่ขอคนที่ให้ขอรางวัลใครไปแล้วด็อกเตอร์ bye bye
ไปเลยจ้ะ
ไปแล้วตู้
ต่อคิวสิ
ต่อคิว ขึ้นบันไดไปตรงนี้ อยากเข้าธนาคารแล้ว
บอกมีตัวละครอะไรตายมั่งไหม
ฮิโนอาราชิกับ ฮิโนอาราชิเอ้ยฮิโนอาราชิไม่ตาย
หมายถึงเครื่องเนี่ย
โอเคเราที่ไม่ตายเลยไป ที่ไม่ขี่โปเกมอนเนี่ย ให้ตัวมันเดินตามไปใช่ไหมตัวเราที่เดินตามไป มันจะได้รู้ว่าเราใช้ starter อะไรครับ เอาไว้ข้างนอกก็จะไปได้แล้วเจอนกโอเค โอ้นี่คือเมะเจอกันไหน นกเผา เป็นรอด <coughs> ไอ
นี่ดูเรียนเป็นระเบียบมากเลย
โอเคเราต้องจัดการมัน
ฟ้าฟ้าฟ้ากระจาย
ต้องจัดการไปได้ ใช้ ท่าเดิมไม่ได้ อยากได้ท่าไฟแล้ว โอ้โหเมื่อไหร่จะได้ท่าไฟ
มันมาจากไหนอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ท่าไฟเนี่ย โอ้ยโอเคอ๋อ เอ้ยวันนี้มีคำถามอะไรหรือเปล่า หาอะไรไปเทิร์นเหรอได้3-1โอเคเราเอาอีวุยมาสู้บ้าง ปล่อยมาตัวอะไร อ๋อลัตต้า
อืม
แล้วก็มี
เนตะ
ฮิโรอาชิเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่อีวุยออกมา
ไม่
เออแล้วหกเอง
อย่าให้มันเลเวล9ไหม
เดี๋ยวการจะเรียนเพื่อแพ้แฟรี่ โอ้ยไม่รอดสวยแล้ว ต้องใช้ท่าอะไร โอ้ย ใช้ท่าได้ไหม
แกต่อคิวอีก
ปล่อยพายุซ้ายใช่ไหม นี่เป็นการลด damage หรือเปล่า ไม่ใช่หรอก เหลือฐานะ ปล่อยคลื่นเลย
ปอง
เอาไปสองฐานะ
เราลองดูว่าจะออนไลน์ไหม
ออนไลน์ ใช้ได้เนี่ยเราโจมตี21 damage
เดี๋ยวลองสิ
แต่แค่21แต่ก็มีค่า
ไม่ต้อง
โอ้ยอีวูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยอีวูจะรอดไหมเนี่ย
เป็นคนขัด
11 damage เหรอบัตรเจอกันเลยใช้เลย ขอเยอะ20 damage โอ้แค่นิดเดียว อ่ะ ใช้ไป ฮ่าฮ่าจัดการมันได้ ไม่ใช่สิเราต้องหาที่เราจัดการไป ไม่เป็นไรโนราที่ยังอยู่ ปล่อยมือ ท่านี้ท่าตรงกลางที่ใช้ได้แค่ท่าเดียว เอีย35 damage เลย โอ้โห ยังดุ โอเคถึงว่าจัดการมันไม่ได้แล้ว งั้นเราไปต้องไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อรักษาสินะ
ว่าเลย
ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เดี๋ยวเฮ้ย เอาระบบใหม่ ยังเจ๋ง อันนี้อะไรอุ๊บ รับของรางวัลเหรอ จากที่นั่นก็จะ battle มา รับยังไม่ได้มาอันนี้ต้องข้าวเขาเลย โอเคนั่นก็ยังกดแล้วกันส่วนกระเป๋าก็ได้ของใหม่มา อันนี้ก็ candy เก็บเลย ก็จะไปทำอะไรได้ โอเคไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ไปรักษาโปเกมอนเดี๋ยว เอ้ยบ๊อบโป้อ๋อ บ๊อบโป้จัดการดีไหม จัดการไฟไม่บ่อยอ่ะปฏิบัติการจะทาไฟนะสิ โดนไปนะ ใช้ท่าเดียว นั้นใช้คืนท่านี้ ไม่รอดแล้ว ที่ โอ้ตาย โอเคควรทำยังไงต่อดี งั้นก็ ไป เอปาล์ม โปเกมอนลิงเลยน้ำลิงต้องมาเจอกับ นี่เดี๋ยวราชิมันตัวอะไร หนูเหรอ ตัวจระเข้ ไอจระเข้วันนี้โนโกะ มันจ้างตัวคือตัวอะไร โอเคใช้ท่านี้ไปเลย20 damage เกือบเต็มอีกแล้วโหให้เกือบตาย มันเป็นอย่างนี้เราจะต้อง
เราไม่พูด เมื่อกี้เขาพูดอะไร
จัดการไม่ได้ ใช้ท่านี้ไปเลย
เมื่อกี้มันพูดอะไร
โอ๊ย จัดการเลย โอเคไหม โอเค เราต้องไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ด่วนหรือไปอีกบาดเจ็บ
ไม่เล่น
ไว้ไม่อีกบาดเจ็บ
ไม่เล่นนะ
ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ดีกว่า
ไป
ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ดีกว่า
เธอต้องต่อแถว
ต่อแถวเจ้าก็ต้องไป
เธอต้องต่อแถวไหม ยังไม่เป็นกฎ
โอ้โหนี่อย่างโล่งโจ้งเลย
ตัวโต
ไม่ต้องต่อแถว ขอรักษาโปเกมอนเซ็นเตอร์คุณจอยเรารักษาไป ยังคุณจอยขอรักษาหน่อย บอกว่าขอรักษาไง
รักษาได้
ร้านปิดแล้วก็ นี่รักษา โอเค
ไม่รู้ตอนไหนตายอ่ะ
รักษาก็หนึ่งตัวหนึ่งตายอีอุย ง่าย ไปแล้ว
ไปละ ตัวไหนตายอีกไหม
ไม่มีแล้วไปเลยดีกว่ายู โอ้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแต่ขอบอกตอนจบก่อนว่าที่บอกว่าจะทำ Q&A คลิปที่100มันไม่มีใครมาคอมเมนต์เลย อันนี้เป็นคลิปหลักอันนี้เป็นคลิปก่อนที่คลิป Q&A นะ เป็นคลิปที่จะเป็นคลิปที่101นะก็ ช่างเถอะบ๊ายบาย